สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเจ้า เจ้าปี้นายน้อง มิตรแก้วสหายคำ วันนี้มาเจอแหล่งภักษาหารค่ะ <laughs> มะเดื่อ มะเดื่อ ปีนี้ดกมากทุกคน ตรงต้นปีเขาก็จะมีฝนดีนะ แล้วเขาก็ขาดช่วงนะคะ มาเดือนกว่าเนาะ แต่ว่าผลเขางามมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบความเย็นมากเนาะ งามงามทุกคน ผลงามงามเลย ดกด้วย คนก็จะมีบอนมาเล่นมาหยิบ นี่ค่ะ มะเดื่อ มีประโยชน์มากมายเลย สวย ฮะ มีคนมือบอน ต้นใหญ่มาก เขาทำสางนะคะ ไม่เคยได้กินค่ะ ไม่เคยได้กินเลย มาไม่ทัน แพงค่ะ ลูกหนึ่งนี่ร่วมยูโรนะคะ เขาบอก เขามีประโยชน์ และเขามาไกลค่ะ ของที่นี่ก็จะมีบางทีไม่ทันสุกนะคะ ไม่ทันสุก หน้าหนาวมาก่อน เขาไม่ชอบความเย็นนะ เขาไม่ชอบความเย็นค่ะ ดก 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 ดกจริงๆ โอ้โห ทุกคนดู ตรงนี้ก็สี่ ช่อหนึ่ง เป็นถึงข้างล่างเลยนะคะ เป็นถึงข้างล่างเลย อ๋อ ต้นเขาสมบูรณ์มาก สมบูรณ์จริงๆค่ะ โอ้ ตรงโน้นก็ห้าทุกคน สมบูรณ์ ตรงนี้ก็ห้า มะเดื่อมะเดื่อค่ะ บ้านเราก็ปลูกได้เนาะ บ้านเราเหมาะนะคะ อากาศ เขามีแบบที่อบแห้งด้วยนะคะ มีแบบที่อบแห้งด้วย เขาปลูกให้ใครก็กินได้ มันก็เลยว่ากันไม่ได้ แต่อย่าเด็ดเล่นเนาะ เด็กบางคนเขาก็ซุกซนนะคะ เตี้ยๆก็มีค่ะ เตี้ยๆก็ติดนี่ทุกคนดู ลูกเขาสมบูรณ์มาก ลูกเขาโต สมบูรณ์มาก สามกิ่งใหญ่ๆ สามลำต้นใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วเขาก็แผ่กิ่งก้านเนาะ เขาทำสาวอะ ถ้าทำสาวก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะงาม อือหือ คน ถ้ามีที่บ้านนี่คือสบายเลยนะคะ สบายเลย สบายเลย ถ้ามีที่บ้านนี่ ดกอะไรอย่างนี้เนี่ย งามไหม งามไหม จะมาเก็บตอนไหนดี อันนี้ใกล้สุกแล้ว สีเขาเปลี่ยนแล้ว ใช่ทั้งนั้นค่ะ ใช่ทั้งนั้นเลย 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 สวยไหม <laughs> ขั้วเขาสมบูรณ์มากเลยอะ อยู่สูงนนเยอะแยะแต่เอื้อมมือไปถ่ายไม่ไม่ค่อยถึง ถึงไหมถึงไหม ถึงไหมถึงไหม ถึงไหม ดกเนาะ ดกจริงๆ มะเดื่อ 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 ขอบคุณนะคะ โตมาก โตมาก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ